สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou อีกเช่นเคยทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะไปใช้ประตูวาร์ปให้ทุกคนได้ดูกันว่าใช้ประตูวาร์ปยังไงให้มันกินเกรียนแบบไม่ก็ไม่เรียกว่าเกรียนหรอกให้มันแบบทรงประสิทธิภาพมากที่สุดเลยผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมท่านผู้ชมที่สำคัญก็ฝากเพจซื้อขายในช่องทาง Facebook Fanpage ของ ซียู ไว้เหมือนเดิมนะผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของ YouTube ด้วยผมไปดูเกมกันว่าประตูวาร์ปมันเนี่ยโคตรเกรียนบอกเลยเอาแล้วทุกคนตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วกับการที่ผมจะมารีวิวโอ้ยอะไรวะเนี่ยรีวิวเครื่องวาร์ปเวอร์ชันไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรนะครับนี่มันมีสามตัวนะเรายังได้แค่สองอีกตัวนึงไปไหนไม่รู้เนี่ยยังอยู่ยังอยู่ว่าอยู่นี่โอเคคือปกติเนี่ยเครื่องวาร์ปมันจะบอกว่ามันสามารถวาร์ปได้แค่หนึ่งเอ้ยยี่สิบเมตรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาเอ้ยอะไรเดี๋ยวกูขอพูดก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนดูว่ามันสามารถวาร์ปได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมโอเคมันได้ตังค์มาแปดร้อยพอดีเลยโอเคได้ซื้อเครื่องวาร์ปพอดีนะฮะลงกี่ตี้วะเนี่ยเอาอยู่ตรงเพื่อนเราก็มียังไม่หมดเหรอเอองัดหัวไปเลยศัตรูกำลังซ้ำตัวนี้อยู่นะครับได้มาห้าคิวให้ได้มาห้าคิวเลยลงประมาณสองสามที่อุ้ยเรามีคนมาพอดีเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปซื้อเครื่องวาร์ปแล้ววาร์ปโชว์คนดูเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้มันกำลังชุบเพื่อนมันอยู่ใกล้จะเสร็จละทุกคนว่าผมจะไปทันไหมอ่าซื้อเครื่องวาร์ปก่อนมันสามารถซื้อได้อีกหนึ่งครั้งในผมคือปกติเครื่องวาร์ปเนี่ยมันจะสามารถวาร์ปได้แค่ยี่สิบเมตรทุกคนจะวางใกล้ๆแต่ทุกคนครับคือทุกคนวางไงก็ได้ให้ขาตั้งพื้นมันเนี่ยวางแบบตรงนี้เลยทุกคนดูโคตรไกลนู่นไปนู่นเลยไป อะไรทำอะไรทำอะไรเด้อโอเคเป็นไงคือแบบมันวาร์ปได้ไกลมากๆเลยนะผมต้องบอกเลยว่าเกรียนสุดๆนี่วาร์ปกลับมาโอเคแล้วก็ตังค์แปดร้อยไปซื้อต่อนะผมเดี๋ยวขอตังค์เพื่อนได้ดีกว่าไปทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างกับแบบ patch นี้ทุกคนรู้สึกว่ายังไงเครื่องวาร์ปมีใครชอบไหมสนุกไหมอ่ะผมซื้อมาก่อนละกันเดี๋ยวเพื่อนแย่งซื้อเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม่ใช่เลยหรอกแล้วไม่มีตังค์ซื้อตาล่าสังหารด้วยเลยทีนี้เอาตังค์หมดนะครับเดี๋ยวเป็นหนึ่งต้องขอเพื่อนมาอ่าเพื่อนครับสวัสดีอ่าสวัสดีครับผมมีใครมีเหรียญสี่ร้อยไหมเพื่อนเราขอเหรียญสี่ร้อยได้ไหมเราจะซื้อตาล่าสังหารนะมีใครมีตังค์ปะครับโอเค
มาเอาครับ
อุ้ยเบอร์
สาม
เบอร์สามเหรอโอเคโอเคแป๊บนึงครับแป๊บนึงขอตังค์หน่อยครับนี่มาแล้วครับผมมาแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยหกร้อยเลยขอบคุณครับเอาละทุกคนน้องเอาให้นะครับผมน้องเปิดไมค์ช้านิดนึงเมื่อกี้แต่ก็เปิดเอาละซื้อแต่ละสังหารเลยละกันนี่เราจับได้จ่าเฉยเอาละจ่าเฉยเดี๋ยวจะมาลองทดลองแบบว่าเครื่องว้าให้จ่าเฉยดูกันละกันนะครับผมว่าช่วยให้จ่าเฉยได้ดูก่อนละกันว่ามันวาร์ปได้ไกลแค่ไหนเหมือนจ่าเฉยจะแบบมุ่งหน้าขึ้นมาหาเรานะครับตอนนี้คือนี่เหมือนไม่มีปืนเลยนะเนี่ยโอ้จ่าเฉยวิ่งกลับจ่าเฉยวิ่งกลับมันสามารถวาร์ปขึ้นป้ายโฆษณาก็ได้ทุกคนดูไม่ต้องใช้เครื่องดีกเลยทีเดียวเอาละจ่าเฉยเราจะวาร์ปไปหาจ่าเฉย เอาจ่าเฉยไปลงจ่าเฉยลงเดินไปเร็วยิบหายไปแล้วจ่ามันไปแล้ว โอ้โหไอ้ลิงก็เลยนึกว่าจ่าจะอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าจ่าไปแล้ว เมื่อกี้จะวางไว้นอกบ้านมา แหมมีเครื่อง warp ตามมาด้วยคือเครื่อง warp ไม่สามารถ มันไม่สามารถพังได้ทุกคนใครๆก็ warp ตามได้หมดเลยนะครับ พอจ่าแค่นั้นพอนะไม่ต้องคุยกันเยอะจ่าเรายิงแค่เม็ดสองเม็ดก็พอแล้วจ่าโอ้ยเมาล็อกเอ้ยยิงใหม่ อ่าจ่าเฉยเขาบอกว่าจ่าเฉยไม่เฉยละมั้งนี่จ่าน่าจะลกลนอยู่เมื่อกี้หนีสักไกลเลย เอาล่ะเดี๋ยวไป
อีกมาเอาอีก
อืม น้องน้องซื้อเครื่องเครื่อง warp ให้พี่หน่อยดิพี่อยากได้เครื่อง warp อะครับไปซื้อเครื่อง warp ให้พี่หน่อยได้ไหม ตังตังพอเปล่า น้องน้องเอาตังแปดร้อยไปซื้อเครื่อง warp ให้พี่หน่อยได้ไหมเนี่ยในตู้มันมีอยู่ครับเอาเอาตังไปก่อนน้องเก็บตังเลยน้องเก็บเลย แล้วน้องไปซื้อ item ให้พี่หน่อยพี่ซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าของพี่มันซื้อเต็มแล้วอะพี่ไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้ว ไอ้ที่มันจะเป็นเครื่องประตู warp อะเราเรารู้จักประตู warp ไหม มันจะเขียนว่าประตู warp อะมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆอะเห็นป่ะเห็นป่ะแปดร้อยราคาแปดร้อยอะ ซื้อได้ไหมครับ
ซื้อไม่ได้อ่ะ
มันขึ้นว่าขายหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคงั้นงั้นพี่ขอเหรียญพี่ขอเหรียญคืนหน่อยเดี๋ยวพี่ซื้อเอาก็ได้เดี๋ยวพี่ซื้อออนไลน์ เดี๋ยวพี่ใช้บัตรออนไลน์ซื้อ ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวเราเตรียมเข้าประตู warp กันน้องเดี๋ยวพี่ฆ่าเข้า warp อ่า เอาพี่ซื้อผิดอันไปซื้อโคโน่นี่น้องน้องน้องเก็บไปเลยของโคโน่เก็บไปเลยนี่ในพื้นนะเก็บไปเลย skill อะ เก็บ skill โคโน่ไปเลยพี่เก็บพี่ซื้อผิด โอเคโอเคมาเดี๋ยวเราไปบุกต่อดีกว่ามานี่มานี่มานี่มันกำลังจะหนีเราแล้วมาเร็วมาเร็ว เอามาเพื่อนขับรถมาขึ้นไงวะ โอเค <laughs> ไปแล้วจ้าอ้าวเบอร์สามมาแย่งคนเบอร์สองขึ้นเฉยเลย อุ้ยรถเหินรถเหินเขาเรียกว่าเหินเนินเทพอุ้ย เฮ้ย ใครยิงตรงไหนวะ เอ้ย เฮ้ยสวยโอ้โหทำไม เอ เค ผมงัดไม่โดนเลยวะคนดู งัดไม่ขึ้นเลยอ๋อ เอ เค ไม่มีจับเวนเอ้ย เรามีคนกำลังเปิดตู้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะแบบว้าไปเซอร์ไพรส์มันในการตัวเปิดตู้เนี่ย คนดูคนดู มันตั้งไม่ได้อะพื้นมันเอียงวิเนี่ยตั้งได้ เอาละครับผมว้ามาละ ยิงไม่โดนเลยโอเคเฮ้ย น้องยิงอีกแล้วไม่เป็นไรแบ่งแบ่งทีมกันทีมด้วยกันวะอุ้ยอุ้ยข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะ เดี๋ยวโหลดตู้เต็มแล้วโอเค โหลดตู้เต็มก่อนอืมเล่นปืนอะไรดีเนี่ย เอ เค เรายิงไม่โดนเลยนะผมแต่เสียงไมค์น้องนี่คือแบบดังมาก อ้าวเฮ้ย โอเคลงอีกหนึ่ง ลงอีกหนึ่ง อืม เสียงไมค์น้องดังมากเลยเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน อ่าน้องเบอร์สามครับไมค์เสียงดังมากเลยอ่ะเราแบบปิดปิดเปิดเปิดคุยกันได้ไหม
ไปตรงนั้น
พี่ได้ยินเสียงทีวีเราดังมากเลยน้องเบอร์สามน้องเบอร์สามปิดไมค์ก่อนได้เปล่า โอเคโอเคโอ้ยอยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลังมีตัว อุ้ย
Headshot.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อยู่ตรงไหนนะ เอาน้องเบอร์สามดาว
ขอบคุณนะ
พี่ไปช่วยได้ไหมเนี่ยโอเคเพื่อกันช่วยได้กันช่วยกันได้ละ เราจะหาเครื่องวาร์ปได้จากไหนอีกไม่ได้คนดูโอ้โห เนี่ยต้องใช้ไอ้นี่แล้วแหละโอ้มันมีคนวาร์ปตามมาหรือเปล่า โอเคกอแก้วมีคนวาร์ปมาข้างหลังเรานะท่านผู้ชม ผมเนี่ยต้องเอาตังค์ไปเปิดกล่องแล้วแหละสุ่มกล่องต้องสุ่มกล่องเพื่อหาเครื่องวาร์ปนะครับตัวตาล่าเราไปถึงไหนเลยเนี่ยตายแล้วมั้งเนี่ยหายไปเลย อ้าว ทำไมตัวในบ้านมันหายไปเลยมันเงียบไปเลยอ่ะมันไม่ขยับเลยมั้งเนี่ย ฮะอย่าบอกแล้วว่าทีมเราไปยิงโดนเตียงทิ้ง เฮ้ยยังอยู่ศัตรูยังอยู่ โอ้ย
หนึ่งในเท้า
เกี๊ยวน้ำใส มันมันตายแล้วครับพี่มาสังหารมาแล้วน้องเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวพี่ไปซื้อตาล่าสังหารต่อก่อน
เอาพี่มาเรียนพี่หนูดิ
พี่อยากได้เครื่องวาร์ปอ่ะพี่ไม่อยากได้เหรียญแล้วตอนนี้เหรียญพี่เยอะแล้ว ไหนใครอุ้ยมีตาล่ากำลังมาข้างบนครับน้องๆนู่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งของนาฬิกา เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเอาซื้อของที่นู่นแล้วกันครับดูนี่ศัตรูกำลังมุ่งหน้ามาหาเราพอดีเลย
ไปตรงนั้น
มามาเลยมาเลยมาเลย วันนี้สุ่มทีมมาต้องตึงๆหน่อยละต้องตึงๆโชว์น้องๆหน่อยละเฮ้ย โอ้โห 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 เหมือนศัตรูจะพยายามเก็บเหรียญแต่เก็บไม่ได้แล้วน่ะ อ้าวลุกได้ด้วยโอ้มันมีเก็บชุบเหรอเนี่ย โอ้โหเม อ๋อเมคือตัวตาล่าสังหารของเรานะฮะ
ชนะแน่เนาะ
โอ้ยไม่ไหวขอปิดไมค์น้องก่อนละกันค่อยเปิดไมค์น้องเมื่อเราอยากคุยด้วยละกันอุ้ยได้ข่าวว่าร้อยนัดบัฟนะครับก็ดู เดี๋ยวเกมหน้าไม่ใช่เดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าต้องเล่นร้อยนัดละมั่งมีใครอยากดูบ้างไหม อุ้ย น้องโดนยิงน้องโดนยิง ชุบน้องก่อน
ขอบคุณนะ
โอเคโอเค อุ้ยใครโดนยิงอีกแล้ว
ของอยู่นี่
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน โอเค เอาละเดี๋ยวเราต้องมาซื้อกล่องนี้แหละครับผม มาวางกล่องมาวางกล่อง อ่าผมจะมาตามหาเครื่องวาร์ปผมนะ
เข้าวงเร็ว
เอ ดับเบิลยู ไม่เอาเข็มชุบเรามียัง เข็มชุบไม่มีเอา เอาก่อนแล้วก็หมุนหมุนไม่เอาไม่เอาไม่เอาโคโน่ไม่เอา เอาเครื่องวาร์ปได้ไหม มันจะมีไหมวะในกล่องในเครื่องวาร์ปด้วยก็ดู โอ้โหหาไม่เจอเลยนะครับหายากเกินโอ้กล่องอัปเกรดเกาะ อุ้ยนี่ประตูวาร์ปไปแล้วอุ้ยประตูวาร์ปตกอันเลยเฮ้ยเดี๋ยวรับให้น้องก่อนเดี๋ยวรับให้น้องก่อนนี่รับให้น้องเก็บไว้เก็บไว้ เออน้อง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 เก็บประตูวาร์ปข้างหลังไว้หน่อยดินี่มันมีมันมีประตูวาร์ปอยู่ครับเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ค่อยเอาจากพวกเรา ไหนใครมันยิงเราใครมันยิงเราเดี๋ยวพี่วาร์ปไปฆ่ามันให้มันอยู่ไหนครับ อุ้ย
พี่พี่พี่
ข้างบนข้างบนข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังดาวข้างหลังดาว ไอตัวที่มันยิงเบอร์สองอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงอะไรวะ
โอ้ยพี่วิ่งไปไม่ทัน มันอยู่ตรงไหนพี่หาไม่เจออะ ตรงนี้เหรอตรงตรงแท่นขวามือเหรอหรือว่าซ้ายมือพี่
ขวา
ขวาบนเต็นท์นี่เหรอครับใช่ไหม
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
อ๋อมันวางเครื่องวาร์ปไปมาเหรอเนี่ยมันวางเครื่องวาร์ปไปไหนวะเนี่ย อ๋อมันไม่ใช่แสงเครื่องวาร์ปนี่หว่าอันนี้อ้าวแล้วใครวางเครื่องวาร์ปตรงนี้ จบจัดใครวาง อ๋อกดผิดโอเคโอเค ถ้าตูตายแล้วบ้างพี่ว่ามันน่าจะดีดเข้าไปตัวข้างในนั่นแหละเนาะมาเล่นปืน sniper ใช่ไหมที่มันยิงพวกเรา down อ่ะ อ้าวแล้วเบอร์สองออกไปไหนอ่ะยังไม่ได้ชุบเลย ไว้ข้างหน้ามีคนคุบตรงนู้นครับตรงนู้นคุบตรงนู้นคุบ ชาร์จเลยอย่างงี้พี่ดิชาร์จเลยอ๋อนี่ตัวเอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้ที่มันชาร์จพวกเรา เออสวยสวย แก้วเลยครับแก้วเลยครับผม แล้วเบอร์เบอร์สองเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าเบอร์สองเขาออกไปแล้วอ่ะ
ไม่น่ะไม่ได้เป็น
มัน ไม่ได้เป็นหรอโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาเข้าประตูวาร์ปเดี๋ยวถ้าเราเจอเขาเนี่ยศัตรูเนี่ยเราอย่าเพิ่งยิงนะโอเคไหมเดี๋ยวเราแบบเข้าประตูวาร์ปเข้าไปชาร์จเขาเลยโอเคเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางประตูวาร์ปให้อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราต้องหาศัตรูก่อนไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนตอนเนี้ย เขาเหลือคนเดียวด้วยอุ้ยนี่ไงข้างหน้าพี่เลยพี่เห็นแล้ว มาเดี๋ยวพี่พาเข้าประตูวาร์ปไปชาร์จข้างหน้าเขาเลย มาเร็ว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  ประตูอยู่นู่นประตูอยู่นู่นปึ๊บ เอ้ยเข้ามาแล้วก็ชาร์จ เฮ้ ไอ้หนุ่มอุ้ยวางไอ้วอลด้วยมันวางไอ้วอลด้วย หึ ศัตรูเล่น เอ ดับเบิลยู น้องอ้าวเรียบร้อยเงียนเงียนเงียน ประตูวาร์ปอย่างเกรียน <laughs>